บางลำพู เมืองเดินได้ในแบบไทย Eat Play Love หากคุณนึกถึงเมืองที่เดินได้ Walkable City อย่างโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก ที่ทุกอย่างอยู่ใกล้แค่เอื้อม ไม่ต้องพึ่งรถยนต์ให้วุ่นวาย เมืองที่เดินได้ไม่กี่ก้าวก็ถึงคาเฟ่ ร้านอาหาร ร้านหนังสือ หรือแม้แต่โรงเรียนและสวนสาธารณะ ในไทยเองก็มีพื้นที่แบบนั้นอยู่เช่นกัน ย่านที่คุณสามารถเดินถึงทุกอย่างที่เมืองควรจะมีในระยะเวลาเพียง สิบห้า นาที ย่านที่เก่าแก่แต่ยังคงมีชีวิต ย่านที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คน วัฒนธรรม อาหาร และสายสัมพันธ์ นี่คือบางลำพู เมืองเดินได้ในแบบไทยๆ ที่รวมทุกประสบการณ์ไว้ในที่เดียว Eat รสชาติแห่งบางลำพู บางลำพูคือสวรรค์ของนักชิม อาหารที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงของกิน แต่คือร่องรอยของอดีต คือความผูกพันของคนในชุมชนที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่สตรีทฟู้ดราคาย่อมเยาที่มีรสชาติไม่แพ้ภัตตาคาร ไปจนถึงร้านอาหารเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่าครึ่งศตวรรษ ขนมไทยต้นตำรับโบราณที่ยังคงใช้วิธีแบบดั้งเดิม หรือแม้แต่ตลาดบางลำพู ที่ทุกเช้าคึกคักไปด้วยเสียงพ่อค้าแม่ค้าเรียกลูกค้า กลิ่นหอมของอาหารสด และภาพของวิถีชีวิตที่แทบไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา The Art of Slowing Down หากมีอะไรที่บ่งบอกถึงจังหวะชีวิตของบางลำพูได้ดีที่สุด คงหนีไม่พ้นกาแฟ ย่านบางลำพูและรอบวัดบวรเต็มไปด้วยร้านกาแฟที่สะท้อนเอกลักษณ์ของย่าน ตั้งแต่คาเฟ่สไตล์ไทยดั้งเดิม ไปจนถึงร้านกาแฟสมัยใหม่ที่เป็นแหล่งรวมตัวของคอกาแฟ อย่างร้านแพทคาเฟ่โบราณ ตั้งอยู่ตรงหัวมุมของถนนดินสอ ร้านณบวร ตรงข้ามกับวัดบวร Play ศรัทธาท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ในความคึกคักของบางลำพู ยังมีอีกมุมของความสงบซ่อนอยู่ วัดชนะสงคราม วัดอีกแห่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกล เป็นเสาหลักของประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณของบางลำพู ตั้งอยู่บนถนนจักรพงษ์ ใกล้กับถนนข้าวสาร แขวงชนะสงคราม เขตพระนคร จุดสังเกตตรงข้ามกับสน.ชนะสงคราม โดยเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อก่อนนั้นจะมีชื่อว่า วัดกลางนา เพราะมีทุ่งนาล้อมรอบ ซึ่งในช่วงสมัยที่มีศึกสงครามนั้น มีการให้ชาวมอญมาตั้งถิ่นฐาน และให้พระสงฆ์มอญมาอยู่จำพรรษา ชาวบ้านเลยเรียกวัดนี้เป็นภาษามอญว่า วัดตองปุ ซึ่งหมายถึง วัดพระสงฆ์ฝ่ายรามัญ ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งได้พระราชทานนามวัดให้ใหม่ว่า วัดชนะสงคราม เพื่อไว้ให้เป็นอนุสรณ์แก่กรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาทที่สามารถทำการรบชนะข้าศึกได้มากถึงสามครั้ง ภายในวัดชนะสงครามมีพระอุโบสถที่มีพระประธานคือ พระพุทธนรสีห์และพระอัครสาวกสององค์ ด้านซ้ายขวา รวมถึงพระพุทธรูป สิบหก องค์ที่รายล้อมองค์พระประธาน อีกทั้งรอยพระพุทธบาทจำลองที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถ รวมไปถึงงานสถาปัตยกรรมสกุลช่างวังหน้าที่สวยงามโดดเด่น วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร หรือเป็นที่รู้จักในนามสั้นๆว่า วัดบวร วัดเก่าแก่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชน เป็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ และสมเด็จพระสังฆราชหลายพระองค์ ที่นี่เป็นมากกว่าวัด แต่เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นศูนย์กลางของชุมชนที่เชื่อมโยงผู้คนผ่านศรัทธา วัดอารามหลวง พระคู่บวร ณ พระอุโบสถ ที่ประดิษฐานพระพุทธชินสีห์ พระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมือง ที่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เสด็จมาถวายสักการะในโอกาสต่างๆ ประดิษฐานอยู่ข้างหน้าพระพุทธสุวรรณเขต หรือที่เรียกว่าหลวงพ่อโต ซึ่งประดิษฐานอยู่องค์ด้านหลัง พระบรมสารีริกธาตุ ณ พระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่ง นั่นคือ พระไพลีพินาศ เป็นที่เลื่องลือในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพบูชาของประชาชนโดยทั่วกัน ศรัทธาอันแรงกล้ากับศาลเจ้าจีน ศาลเจ้าพ่อหนู เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบางลำพูมาอย่างยาวนาน ศาสนสถานและศูนย์รวมจิตใจของชุมชนชาวมุสลิมในบางลำพู มัสยิดจักรพงษ์ ตรอกสุเหร่า รวมไปถึงสวรรค์ของคนรักเนื้อ มีร้านอาหารอร่อยสองร้านติดกัน นั่นคือ จิระเย็นตาโฟและก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่านบางลำพูเจ้าเก่า Love สายสัมพันธ์ของชุมชนที่ไม่เคยจางหาย บางลำพูยังมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะอาคารเก่าแก่ ไม่ใช่เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่เพราะผู้คน คนที่นี่ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านกัน แต่คือครอบครัว การค้าขายในย่านนี้ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นมรดกที่ส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ความร่วมมือกันของคนในชุมชนในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น ไกด์เด็กบางลำพูพาทัวร์ย่าน การอนุรักษ์อาหารและขนมไทย การเล่าเรื่องราวของบางลำพู ผ่านเพจ Facebook Instagram หรือแม้แต่การให้เด็กๆในชุมชนมีส่วนร่วมในการนำเที่ยว ทั้งหมดนี้คือหลักฐานว่าสายสัมพันธ์ของบางลำพูยังแข็งแกร่ง แม้เวลาจะเปลี่ยนไป การมีพิพิธภัณฑ์สำหรับการเรียนรู้ภายในชุมชน และสำหรับผู้คนทั่วไปอย่างพิพิธบางลำพู รวมไปถึงการกระจายการเรียนรู้ไปสู่พื้นที่ใกล้เคียง ที่อาจยังเข้าไม่ถึง เป็นก้าวสำคัญในการกระจายความเจริญ และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในระยะยาว อย่างเช่น การเลือกตั้งที่อยู่ของศูนย์การเรียนรู้เสน่ห์บางลำพู ในอีกแยกฝั่งหนึ่งของย่าน ศูนย์กลางของการจับจ่ายใช้สอยตั้งฮั่วเซ็ง คือห้างสรรพสินค้าสำหรับคนไทยที่อยู่คู่ชุมชนมายาวนาน ตั้งแต่ยุคที่ห้างสมัยใหม่ยังไม่แพร่หลายมากนัก โดดเด่นเรื่องอุปกรณ์และวัสดุสำหรับงานฝีมือ ที่นี่เป็นศูนย์รวมของผู้คนหลากหลายรุ่น เชื่อมโยงชีวิตประจำวันของคนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงมาโดยตลอด Lively and Lifestyle บางลำพูไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต ที่นี่ยังเต็มไปด้วยชีวิตชีวาของคนรุ่นใหม่ ไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นที่นี่กำลังสร้างร่องรอยใหม่ให้กับย่านเก่าในแบบที่ลงตัว ร้านน้ำปั่นยอดฮิตร้าน Fresh Juice ใกล้กับร้านไอศกรีมโฮมเมด Coconut Culture ที่กลายเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมของชาววัยรุ่น ร้านบรันช์ที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของกาแฟและขนมปังอบสดใหม่ที่รีวิวอย่างหนาแน่น และที่ขาดไม่ได้คือชีวิตยามค่ำคืนของถนนข้าวสาร ร้านนวด ร้านสัก ร้านอาหารดื่มกิน รวมไปถึงธุรกิจจิวเวลรี่เครื่องเงินที่ขึ้นชื่อ ห้องสมุดที่ตั้งอยู่หัวมุมถนน และมีสถานที่จัดงานศิลปะอย่างหอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยา จุดถ่ายภาพแนวสตรีทในตรอกเล็กๆ และที่สำคัญพื้นที่สีเขียว สวนสันติชัยปราการ พื้นที่พักผ่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ให้คุณได้มองเห็นทั้งสะพานพระรามแปดและสะพานปิ่นเกล้าแบบเต็มตา ไม่ไกลกันคือท่าเรือพระอาทิตย์ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่เชื่อมโยงผู้คนจากฟากหนึ่งของกรุงเทพ ไปยังอีกฟากหนึ่งได้อย่างสะดวกสบาย ขนานไปกับพิพิธบางลำพูและป้อมพระสุเมรุ ป้อมปราการที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ในสมัยนั้นได้มีการสร้างป้อมปราการ สิบสี่ แห่งเพื่อป้องกันพระนคร แต่เมื่อเวลาผ่านไปจึงได้ถูกรื้อถอน ป้อมพระสุเมรุเป็นหนึ่งในสองป้อมที่ยังคงเหลืออยู่ ถอดบทสัมภาษณ์จากนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร หนูมาที่นี่เป็นครั้งแรก แล้วหนูรู้สึกชอบ มีของกินเยอะแยะ แล้วก็ชอบสวนนี้ รู้สึกเหมือนได้ออกมาใช้ชีวิตจริงๆ อีกหนึ่งคนจากคุณป้าใจดีท่านหนึ่ง ส่วนใหญ่มาที่นี่ก็มาหาของกินนะ แล้วก็มาที่สวนนี่แหละ มาด้วยรถเมล์มาประจำเลยถ้าว่าง เพราะป้าอยู่แถวเทเวศนี่เองใกล้ๆ มาซื้อของกิน มานั่งเล่นที่สวนสันติชัยปราการ บางลำพูเป็นย่านที่เดินได้ แต่ก็เชื่อมต่อกับทุกเส้นทางของเมืองได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ที่ผ่านถนนพระสุเมรุ เรือด่วนเจ้าพระยาที่จอดรับส่งผู้โดยสารที่ท่าเรือพระอาทิตย์ หรือแม้แต่การเดินข้ามสะพานปิ่นเกล้าไปยังอีกฝั่งของกรุงเทพ หรือมาด้วย เอ็ม อาร์ ที ที่ลงสถานีสามยอดหรือสนามชัย ถอดบทสัมภาษณ์กลุ่มวัยรุ่นที่มาบางลำพูเป็นครั้งแรก ที่ร้าน Coconut Culture ร้านไอศครีมกะทิที่กำลังเป็นชื่อเสียงโด่งดังในตอนนี้ การเดินทางเดินทางมาด้วยเรือด่วนเจ้าพระยาลงที่ท่าเรือพระอาทิตย์ เหตุผลในการมาเห็นจากช่องทางโซเชียล TikTok โดยเลือกสถานที่เที่ยวจากที่ที่มีคนลงรีวิวไว้ ร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟ จุดเช็คอิน และแลนด์มาร์คต่างๆ ถอดบทสัมภาษณ์การเข้ามาเป็นบาริสต้าร้านกาแฟเพาส์จากคาเฟ่ริมน้ำเจ้าดัง ย่านบางขุนเทียน สู่สาขาใหม่บนตึกเก่าในถนนพระอาทิตย์ ที่ตั้งอยู่ด้านบนของร้าน Coconut Culture ในย่านบางลำพู สมัครเข้ามาด้วยเพจรับสมัครงานด้วยทำเลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว และอยากพัฒนาฝีมือในการชงกาแฟและเครื่องดื่ม ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ โดยร้านมีเอกลักษณ์ที่อยากจะสื่อสารให้กับลูกค้า โดยชูจุดเด่น เรื่องรูปรสกลิ่นเสียง มีการโปรโมททางโซเชียลมีเดีย เพจ Facebook Instagram ผลตอบรับมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น Eat Play Love เวอร์ชั่นบางลำพู พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ และถ้าอยากรู้ว่าบางลำพูมีอะไรอีก ขอให้เพื่อนๆตั้งตารอและเจอกันในวันศุกร์ เตรียมรับชมรับฟัง บางลำพูกับเจ็ดชุมชน ใน episode หน้า ขอบคุณค่ะ